Oh yeah!
Survival โอเค
มี
กูเอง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 คนน่ากลัวเลย Shadow Shadow เด็กเด็ก
พี่มันฆ่าชาโก้ไปแล้ว
Are you flirting with?
ไอ้เหี้ยปูคนน่ากลัวยังไม่เงียบด้วยสัตว์
ครั้นี้มึงคิดว่าใครเป็นวะ น่าจะเป็น
โฮสไคลอส เฮ้ย
เชี่ยโคตรโหดเลย
เหี้ย Negi ตาย
ไอ้เชี่ยสองตัว โห
ลงชิบ เฮ้ยอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆ
บ้า
น่ากลัวชิบหายเล้ย
โอ
<laughs> Amy Amy ฮัลโหล พวกนายอยู่ไหนกันนะ
Oh no!
Knuckles ทำไมมึงไม่ตายวะ
Making the mother of all omelets here, Jack.
ดวงวิญญาณดวงวิญญาณ
ในในกี่หลอดได้ไงรอดได้ไงวะ
อ้าวเหี้ย หลอดได้ไง
สุดยอดปะ
เปิดประตูได้แล้วเหรอเปิดประตูได้แล้วเหรอ
กูไปแล้ว
มึงจะไปไหนไอ้สัตว์
เอาไม่เห็นมันออกได้ What the fuck
ระวังใจ ระวังใจ ระวังใจ
ในกิติบักอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ในกิติบัก
กูก็ว่าหาไม่เจอ อุ้ย ตกใจหมดไอ้สัตว์
กูตกใจหมดเลยเหี้ย generator อยู่ไหนวะ
นั่นน่ะดิ นาน
ไอ้เหี้ยกูออกไม่ได้
Amy ครู Amy
ร้องเพลงหาพ่องอะ
ปืนเหรอ
ไอ้ generator เหี้ยนี่มันอยู่ไหนวะ
<laughs> ยานของ Shadow อย่างนั้นเหรอฉันเลยชอบจริงๆเลย
เออหนีไป
โฮสไคลอส
หนีไปแล้ว
อืมกูมองเห็นนะเว้ย <laughs> ไอ้ดำเว้ย แม่งเอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอ
Hello.
มาแล้วมา
แกจะหนีไปไหน แกจะ
<laughs>
จะต้อง
Sup bro?
สับ
แต่มึง
ท่านแม่
อร่อยอร่อยอร่อยแสบลูกตาไปดิไอ้โง่
ท่านแม่
หาทางออกไม่เจอ
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ฆ่าคน เอ เอฟ เค เหี้ย
ท่านแม่ ท่านแม่ ข้าทำสำเร็จแล้ว
ต่อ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 เอลเอล